สวัสดีครับพี่ภูมินะครับคลิปนี้ครับเราจะมาสาธิตนะครับเป็นโปรเจกต์นะครับวัดอุณหภูมิบนโซลาร์เซลล์นะครับก็เป็นกล่อง control นะครับมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับมีกล่อง control นะฮะใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ 12 โวลต์ซึ่งตัวนี้เราขอจำลองเป็น power supply นะครับอันนี้ผมปล่อยไว้ 12 โวลต์นะครับก็จะสามารถดูค่าต่างๆบนจอได้นะฮะมีอุณหภูมิที่ผมตั้งไว้ 70 องศานะครับซึ่งตัวนี้เราตั้งได้จากในโค้ดนะครับถ้าอุณหภูมิเกิน 70 องศานะครับปั๊มก็จะเปิดนะครับนี่เป็นสายไฟที่ต่อกับปั๊มนะฮะ นี่มีดูอุณหภูมิปัจจุบันนะฮะนี่อุณหภูมิตรงนี้นะครับเนี่ย อุณหภูมิปัจจุบันเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีในส่วนของโวลต์กับแอมป์นะครับเป็นส่วนตรงนี้นะครับนี่ในส่วนตรงนี้นะฮะ ซึ่งมาวัดได้เป็นหลายร้อยโวลต์เลยนะครับอาจจะประมาณเนี่ยผมเพิ่มไปเรื่อยนะเห็นไหมฮะ เพิ่มได้เป็น100โวลต์ได้เลยนะครับตัว PZM 0 7T ทนได้อยู่แล้วนะครับ วัดกระแสได้ด้วยนะครับนี่ผมปรับไว้นะครับนี่ แล้วก็มีปั๊มนะครับซึ่งปั๊มมันจะเปิดก็ต่อเมื่อโซลาร์เซลล์มันมีความร้อนเกินนะฮะเขาก็จะเปิดเพื่อระบายความร้อนใช่ไหม อย่างผมตั้งไว้70เดี๋ยวผมจะใช้ ตัวจำลองนะครับคือ ไดร์เป่าผมนะครับจำลองดู เห็นไหมครับปั๊ม on แล้วนะครับนี่ปั๊ม on แล้วนะครับ นี่ ซึ่งอุณหภูมิตรงนี้ทนได้ถึง400องศาเลยนะครับซึ่งมันร้อนกว่านี้ก็ได้นะครับเนี่ยสังเกตดูว่าข้างในเป็น มีบอร์ดนะมีเซ็นเซอร์วัดนะครับ รีเลย์ก็ on อยู่เห็นรีเลย์ไหมครับคือต่อปั๊มก็จะ นี่เลยนะครับ นี่พอถ้ามันต่ำกว่ามันก็จะปิดเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับถ้าต่ำกว่า70ก็ปิดซึ่งโค้ดเราจะมีโค้ดให้ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะวัดอุณหภูมิได้นะครับเปิดปิดปั๊มได้ตามเงื่อนไขอุณหภูมิดูค่าโวลเตจได้ โอเคครับ